ไปเชียร์นัททิวเตะบอลทองคุณครับครั้งที่สองกันค่ะ วันนี้ไม่ธรรมดานะคะ พี่เลขาหมอนมาช่วยเชียร์ด้วย
ประธานประธานบอกประธานจะอัดฉีดตั้งหนึ่งกลางมด
โอ้ยประธานจะอัดฉีดด้วยอะ รออัดฉีดเลยนะพี่ประธานลุง ตอนนี้นัททิวก็พร้อมมากๆแล้วนะคะ ทุกคนรอเชียร์นัททิวเลย นัททิวบอก
สู้
เนี่ยทุกคนดูสิคะคนมาเชียร์นัททิวเยอะมากทั้งพี่โฟ น้องเสียเด่นพี่บอยเลขาหมอนแล้วก็ประธานลุงนัททิวสู้ๆนะกำลังใจเยอะเลย นี่นี่พี่โนบิคิมก็มาเอ้ยไม่ใช่นอตตี้พี่บ่าวอาร์มพี่เจเปียวก็มานะ พี่โฟด้วยเอ๊ะบอกไปหรือยัง ไปค่ะเดี๋ยวเราไปดูนัททิวแข่งกันเลย อันนี้ก็จะเป็นนัดแรกเลยนะคะ
โอ้โหยังติดเจ้านัททิวลอกสวยโอ้ลุยดูเจ้านัททิวนัททิวมาแล้ว
โอ้โห นัททิวยิงเข้าประตูไปแล้วค่ะทุกคน เด็กๆดีใจใหญ่ตีเสมอไปได้หนึ่งหนึ่งแล้วก็หมดไปแล้วนะคะครึ่งแรก พี่โฟ อาร์ ซี เอ็น คุมทีมจ้า นัททิวบอกสู้ต่อครับยังไม่เหนื่อย ไปค่ะเดี๋ยวเราไปต่อกันครึ่งหลังเลย เพื่อนเพื่อนนัททิวก็สู้มากเลยครับทุกคน ทุกคนคิดว่าทีมนัททิวจะทำได้ไหมคะ เผลอแป๊บเดียว สองหนึ่ง แล้วค่ะทุกคน เอาไป สามหนึ่ง ตอนไหนเนี่ย ทุกคนเลยบอกขอเวลานอกแป๊บ แล้วก็ลงสนามกันเลยค่ะ นัททิวส่งบอลให้เพื่อนยิงเข้าประตูไปแล้วค่ะทุกคน เป็นสามประตูต่อสองไปครับเล่นต่อเผื่อจะตีเสมอได้ แต่ว่าโชคไม่เข้าข้างครับ หมดเวลาเฉยเลย ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวมีอีกรอบสองใครรอดูคอมเมนต์มาเลย รอบนี้แพ้ไม่เป็นไร รอบหน้าแก้ตัวใหม่นะทุกคน ไปครับไปดูรอบสองกันเลย บอกเลยค่ะว่ารอบสองเกือบมาไม่ทัน นัททิวยิงไปแล้วหนึ่งลูก เดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยค่ะว่ารอบนี้จะชนะกันได้หรือเปล่า
โอ้สวย
ผู้รักษาประตูของบางเช้านี่สุดยอดเหมือนกันครับ
อ่า
ลูกที่ล่าสุดเป็นลูกพัฒนาครับ
อาสอยว่าเพียงยังไม่เข้าครับผม นัดเดียวนัดเดียว เอาตามบอลเลยสิหัวโต
ไปแล้วครับ
ครับผม
ไปแล้วครับ
โอ้โห
นัททิวนัททิวนะ
นัดทิว
นัททิวเรียกผิดน้องนัททิว ทำอะไรไม่ได้ก็วุ่นวาย กระชอก โอ้ย
นัดทิวยิงอีกแล้วครับผมนัดทิวไปอีกแล้วนัดทิวไปอีกแล้ว
ไม่เป็นไร ตอนนี้เราได้ไป สามศูนย์ แล้วค่ะทุกคน เรียบร้อยค่ะ เข้าไปแล้ว สี่ศูนย์ แต่อย่าเผลอนะคะ พอเผลอไปแล้วเขาจะยิงเอา นั่นไง ตอนนี้ก็ สี่ ประตูต่อหนึ่งแล้วค่ะ
ห้าคนนะครับเตรียมไว้นะครับบ้านละหนึ่งคนหลังจากเสร็จคู่นู้นนะครับแล้วเราจะได้มาสนใจฝั่งนี้
เผลอแป๊บเดียวเพื่อนนัททิวยิงเข้าไปแล้วค่ะอีกหนึ่งประตู ตอนนี้ก็กลายเป็น ห้า ประตูต่อหนึ่ง
ติดตาม TikTok วันนี้นะครับผม สองคนนะครับผม นี่ไงดาว TikTok ผม หมดเวลา
รอบสองชนะไป ห้า ประตูต่อหนึ่งค่ะทุกคน เด็กๆเก่งมาก บอกเลยค่ะว่าแมตช์นี้ลุ้นสะแทบขาดใจเลย ขอจับมือสักหน่อย วันนี้ทำดีมากท่าทางจะเหนื่อยน่าดูเหงื่อออกเต็มตัวเลย ขนาดกรรมการยังขอจับมือครับทุกคน ยังไงก็ฝากทุกคนเอ็นดูน้องนัททิวด้วยนะคะ นัททิวได้เข้ารอบค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูกันว่านัททิวจะชนะได้หรือเปล่า
เจอกันพรุ่งนี้ครับทุกคน
แข่งบอลรอบที่สามครับทุกคน
ไปดูพี่นัททิวแข่งก่อกัน
ไปครับวันที่สองรอบที่สามไปดูกันว่านัททิวจะทำได้ไหมน้องๆก็พร้อมกันแล้วนะคะไปทุกคนสู้ๆ
แหมนามสกุลเดี่ยวกำปัง
รอบนี้นัททิวเจอทีมแข็งครับทุกคนแต่ไม่เป็นไรเอาให้เต็มที่
มาที่ผู้เล่นหมายเลขสิบครับธีระเดชธีระเดชพลิกลูกนี้ ไปได้หรือไม่ได้ครับยังไม่ผ่านครับมาติดผู้เล่น โหนเจริญ
เฮ้ยเฉียดนิดเดียวเองอะครับทุกคนไม่เป็นไรเอาไหมเอาไหมเอาไหม
ยุทธนา หายที่ไหวแล้วจะมาถนนนักใจจริง
เรียบร้อยครับเข้าไปแล้วหนึ่งประตูแต่อย่าเพิ่งดีใจไปค่ะทุกคนเพราะตอนนี้สี่ประตูต่อหนึ่งไปแล้วค่ะเขาสี่เราหนึ่ง ไม่เป็นไรเด็กๆทำให้เต็มที่แพ้ช่างมัน
ธีระเดชดึงสวยมากครับจับจ่ายไปเลยครับ
ขึ้นมาครับโดนสง่าเอฟซีเป็นหนึ่งต่อหนึ่งครับ
มาที่ผู้เล่นหมายเลขสิบคืน
ไปแล้วครับเบอร์เจ็ดได้ไหมโอ้ยโดนผลักไปครับตัวเล็กๆก็แงะโดนเสียเปรียบ
มาที่ ธีระเดชจะไปเอง
ยังดักทางไว้ได้
หมายเลขสิบสองไม่ยอมครับ
ดอนน้อย
คุณลุงยวัฒน์
อีกสักพักเบอร์เจ็ดโดนอีกแล้วค่ะโอ้ยน้องอ๋อมช้ำหมดละมั้งลูกไม่เป็นไรเอาไหมเอาไหมรอบนี้เราได้เตะจัดไปเลยน้อง
ถนนนักใจจริงลูกนี้ ไป
มาแล้วบอลมาถึงนัททิวแล้วนัททิวจะทำได้ไหมโอ้ยพลาดไปนิดเดียวและหลังจากนั้นก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดค่ะ
ฟาวครับลูกนี้ดูกัน
นัททิวโดนเตะแข้งล้มเลยค่ะน้องที่เตะล้มก็ไปขอโทษนะคะนั่นก็เพื่อนกันทั้งนั้นแหละอยู่ห้องเดียวกันแต่อยู่คนละหมู่แล้วได้มาแข่งกันนัททิวเจ็บขาแข่งต่อไม่ได้เลยค่ะช่วยเพื่อนๆไม่ได้แล้วนะโค้ชก็เอาน้ำแข็งมาประคบให้น้องนะคะปฐมพยาบาลเบื้องต้นและแล้วเราก็แพ้ไป หกหนึ่ง ค่ะทุกคนไม่เป็นไรปีหน้าเอาไหมพอเพื่อนๆแข่งเสร็จเพื่อนๆก็มาดูนัททิวนะคะความที่ไม่ได้ตั้งใจแล้วก็เป็นเพื่อนกันน้องก็กลัวเพื่อนเจ็บมาขอโทษเพื่อนใหญ่เลยนี่แหละค่ะที่เขาเรียกว่าน้ำใจนักกีฬา
ทิว ยอมแพ้ไหม ยังสู้ต่อใช่ไหม เอาแม่เป็นกำลังใจให้สู้ๆ
กลับบ้านโดยสภาพขาเจ็บแต่ดีนะคะที่ไม่เป็นอะไรมากมาถึงพ่อแมนก็ทายาให้เลยค่ะ
ไม่เป็นไรครับปีหน้าเอาใหม่หายเจ็บแล้ว
หายเจ็บแล้วโอเคปีหน้าเจอกันรุ่น
สิบห้าปีครับ
เจอกันนะครับทุกคนเป็นกำลังใจให้นัททิวด้วยนะคะแล้ววันนี้นัททิวก็ทำเต็มที่แล้วเยี่ยม